ครับ วัวน้อยไม่เคยได้ยินเสียงห่าน มาดูแล้ว นึกว่าเพื่อนใหม่ จ้องจ้อง จ้องอย่าเลย เดี๋ยวผัดขนให้สวยใหม่